นี่ต้องเล่าให้ฟังเลยเพราะว่าหลายๆคนรอดูอยู่นะครับก็คือผ่านพ้นไปแล้วเมื่อวานนี้สำหรับเวทีสานฝันให้สาวๆได้รักการเดินแบบนะครับได้เข้าสู่วงการแฟชั่นอย่างเต็มตัวเลยนะฮะสำหรับการประกวด
ค่ะ จ้า
Thailand Supermodel สองพันสิบเอ็ด
ไทยซูเปอร์โมเดล
Thai Supermodel อ่
Yeah.
ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยเมื่อกี้อ่านไทยแลนด์ไทยนะเหมือนกัน
านะครับ อ่านะครับ Thai Supermodel
ไทยซูเปอร์โมเดลสองพันสิบเอ็ด
สองพันสิบเอ็ดนะครับ เปิดเวทีด้วยยี่สิบ
ได้แก่
สาวมั่นที่พกความสามารถมาเชื่อเฉือนกันบนเวทีและผู้ที่ได้ตำแหน่งไทยซูเปอร์เดลนะครับสองพันสิบเอ็ด
หมายเลข สิบ ปีวราเรืองอาราม
ได้แก่หมายเลข
เป็นไทยซูเปอร์โมเดล สองพันสิบเอ็ด
หมายเลขสิบนั่นเองครับก็คือคุณปีวราเรืองเรืองอารามหรือว่าน้องเพียวอายุ สิบหก ปีนักเรียนชั้นม สี่ จากจังหวัดชลบุรีครับ
กับวงการแฟชั่นอาชีพของเมืองไทยกันแล้วนะครับ
ส่วนหนูน้อยที่พกความสดใสมาก็โกยคะแนนจากคณะกรรมการจนได้ตำแหน่งยังโมเดล
พอดีคุณ
สองพันสิบเอ็ด ไปครองนั่นก็คือ
เพิ่มสิริ
น้องพอดีคุณณเพิ่มสิริครับ
ในปีนี้อายุเจ็ดขวบชื่อเล่นชื่อหนูดี
หนูด
น้องดีนั่นเองนะ
ี
ภาษารายอบกรอบตาซิลิโกบาทพร้อมผลิตภัณฑ์ทานฟรีตลอดทั้ง
ครับ บรรยากาศนี่ก็คึกคักไปด้วยการแสดงของศิลปินอย่าง Tattoo Color นะฮะ มันมากนี่
โอ้โหปับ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 โอ้โห
อ่า
ดีดเบสแรงดีดเบสแรง
โอ้โหรับ
แล้วก็ดาเอนโดรฟินนะครับ
ด่าเท่เนาะ
แต่งตัวเก๋มะอ่า แล้วก็โชว์ตีกลองของคุณตั๊กนภัสกรครับ แต่ที่สร้างความฮือฮามากที่สุดก็คือโชว์ที่ชื่อว่าแฟชั่นฮีโร่ที่ได้สิทธิ์พระเอกสุดฮอตของช่องเจ็ดมาร่วมเดินแบบกับผู้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายด้วยครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มธันวานะฮะหนุ่มก๊อฟอนุวัฒน์นะฮะ นี่คือหนุ่มที
น้อง
นะครับ ณัฐทิว
ว้าว
นัททิว
หนุ่มพอส
ไพ
ไพพานิส
พาทิส
พาทิต
พาเทส น้ำระพีพัฒน์ นิววงศกร
ฮีโร่นะ
ไก่สมพลไม่มีอ๋อไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีเราอยู่ที่จอดรถ
เวียสกลวัฒน์รถ
เวีย
ที่จอดรถและปิดท้ายด้วยพี่อย่างเราพี่วีรภาพ
ว้าว
แหมต้องบอกว่าเรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆหน้าเวทีได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เราเห็นเบื้องหน้าใช่ไหมฮะ
อุ้ยโอ้ยนึกว่าหมุนเองทำไมหมุนเท่อยู่บนแป้น
อ่าอ่าเขามีที่หมุนให้ ชอบนะหลายคนชอบซีนนี้มากเลยนะครับ
เออดูดีจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราคันปากจะมีภาพเบื้องหลังการเตรียมตัวของผู้เข้าประกวดนะครับรวมทั้งหนุ่มฮอตทั้งสิบคนมาได้ชมกันด้วยนี่ก็เป็นภาพเบื้องหลัง พี่เล็กดูแลนี่แน่
อ่าพี่เล็กกะโหลกเออ
การประกวดก็จะเริ่มออกอากาศให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ลุ้นหน้าจอกันตอนสี่ทุ่มใช่แล้ว
คุณต๋อง พี่ต๋องโนแฮของเรา
แต่น้องๆเนี่ยมาเตรียมตัวเตรียมซ้อมกันตั้งแต่ สิบโมงเช้านะครับ หลังจากเดินซ้อมเสร็จทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็ไปทำหน้าแต่งผมกันแต่งผมทำหน้า
จ้ะ
แต่งหน้าทำผมนะเรียกได้ว่าไม่พักกันเลยทีเดียวนะครับ
ทำเล็บกันอ่า ค่ะระหว่างที่สาวๆแต่งตัวกันเนี่ยนะคะคันปากก็หันไปเจอหนุ่มออยธนาที่พอดูรายชื่อแล้วไม่ได้ขึ้นเดินแฟชั่นกับเขานะ
อ่านี่ไง
เอามาไหมอ่ะ
อ้าวก็นานนะออยมาทำอะไรมาเชียร์ใครอะเปล่าเราก็เลยเข้าไปถามหน่อยว่า
อ่านาแซ เออ
อ๋อวันนี้มาเชียร์เวียครับ ก็อยากให้เวียได้ตำแหน่งสักทีครับเออก็ประกวดมาหลายปีแล้วครับ
ในทั้งหมดเนี่ยพี่เชียร์ใครคะ
เวียครับเวียไม่รู้จักสักคน ไม่รู้จักสักคนครับ <laughs> มาร่วมงานมาให้กำลังใจกันแต่ละคนเลยครับ
รู้จักสักคน
สเปคผมเป็นแบบนี้นี่
โอ้สเปคเด็ก
ชอบเด็ก
นี่เป็นไงเป็นไง
ๆเด็กจิ๋วเด็กจิ๋ว
เป็นไงฮะ <laughs> คุกคุกคุก
เอาไอไอโอ้
ลูกครับลูกรุ่นลูกแล้วฮะ
ส่วนบรรยากาศในห้องแต่งตัวของหนุ่มๆนะคะก็วุ่นวายไม่น้อยเลยดูเหมือนว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับชุดที่จะใส่เดินมากๆ
ครับ
แต่ว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวน้องนัททิวจะไปไข
เราอยู่
ปัญหา
ข้องใจ
หลังเวทีของไทยซูเปอร์โมเดลนะครับผมแน่นอนว่าหลังเวทีนี้จะมีสาวงามมากมายนะครับผมเดินกันไปมาแต่ว่าทีนี้เนี่ย
นี้ให้
ผมมาสะดุดอยู่ที่สาวงามท่านหนึ่งนะครับคือรองเท้านี่ดูมีสไตล์มากนะครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น เอ๊ะทำไม
ใครอะ
เธออาจจะลืมโกนขนหน้าแข้งนะครับขึ้นมาครับ
ใช่อะอุบาทนะ
ใครอะ
ขึ้นมากระโปรงนะครับดูดีนะครับผมรูปร่างนะครับ
แต่งตัวเป็นพระเจ้าหลุยส์ยี่สิบสามเหรอ
โอ้โหมารู้จักเธอกันดีกว่าครับว่าเธอคือใครครับ
ฮอสเหรอ ฮอสอ๋อ
ยังไงเลยเนี่ย
ทำไมเขาไม่แต่งตัวอย่างนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะ
ชุดนี้ครับ
ไอชุดนี้ไม่ชุดผู้หญิง เราเป็นชาวสกอตแลนด์นะฮะ
อ๋อ
อ่า
คือวันนี้เดินแบบในคอนเซปต์
เห็นไหม ถูกต้องฮะ
สกอตแลนด์
สกอตแลนด์หนุ่มสกอตแลนด์นะฮะ
ใส่อะไร safe ไว้ข้างในหรือยังครับ
ไม่ใส่ฮะ ใส่ทำไม
ทำไมถึงเป็นพอสครับคือ
หยุดเลยไหมหยุดเลยไหมคนนี้
ฮะว่าว่า เออเออเออพี่พี่วีครับ
ครับ
แฟนเหรอครับ
เปิดตัวครับ
เหรอครับ
ที่รักบอกมาสิชื่ออะไรจ๊ะ
อุ้ยน่าคุ้นมากครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
แนะนำให้คนคนทางบ้านรู้จักหน่อย
ชื่อขิมค่ะ
ชื่อขิม
เราชื่อปุ๊กลุกเราชื่อปุ๊กลุก
มากัดไม่ใช่
เป็นไงบ้างครับชุดวันนี้
เฮ้ยชุดนี้เขาบอกว่าดูดีที่สุดในในเพื่อนๆเลยจะถอดให้ดูเลย
โอ้โห ใครว่าชุดมันธรรมดาไม่ได้ธรรมดา นี่ ข้างหลังหน่อยขอหลังหน่อยนี่ เนียนปะล่ะโธ่
ไปหนึ่งเมตรเพราะว่าขี้เกียจ
สังเกตจากบนลงล่างครับ
คือธรรมดา
ดูธรรมดาดูธรรมดาครับ
แต่พอเวลาโพสแล้วเนี่ย
มันคือตะเบงหมา วันนี้ครับพี่น้ำครับทำไมถึงใส่สเตย์มาครับพี่
สสเฮ้ย
ไม่ใช่
โอ้ยย
เฮ้ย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 เดี๋ยวตีผิด
นักบอลนะเนาะนักบอล
เหลี่ยม
สังเกตนี้เป็นมัดเลยนะครับ
น่องเหลี่ยมใช่
เป็นไงบ้างครับพี่ชุดนี้
หายใจไม่ค่อยออกครับหายใจไม่ค่อยออกครับ มันเหมือนมันมันโดนรัด
มีอีกคนหนึ่งครับตอนนี้ เกล็ดระยับมากครับตามมาครับ
เฮ้ยผมไม่ใช่
ขอขอสักเพลงมาครับพี่
ผมไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งนะผมไม่ใช่นักร้องลูกทุ่งนะนี่คือเป็นแบบว่าแฟชั่นเอ่ออีกประมาณ ยี่สิบ ปีข้างหน้าพวกเราจะใส่ชุดแบบนี้กันครับเป็นแบบว่าแฟชั่นจากโลกอนาคต
กางเกงเขาดูเป็นเป็นชุดญี่ปุ่นนะ
ใช่เป็นกางเกงแบบสบายๆครับใส่สบาย
ดีกว่าพี่น้ำไหมครับ
ของน้ำคงอึดอัด ของน้ำ
พี่น้ำนี่ สังเกตวันนี้พี่น้ำจะหน้าเขียวๆนะครับไม่ต้องแปลกใจครับสังเกตได้จากกางเกง และนี่ครับคนนี้ครับเรามาแอบดู ตัวพ่อเราแต่งตัวดีกว่าครับ ตามมาเลยครับ นี่ครับเนื่องด้วยว่านี่
จาแนกปลอม
อันนี้มันเป็นเทรนด์เกาหลีอะไรหรือเปล่าครับวันนี้
เอ่ออันนี้ผมบอกเลยว่าผมผมยังเข้าไม่ถึงผมผมยังไม่สามารถอธิบายได้จริงๆว่าเป็นเทรนด์ไหน
ปกตินะทิวเป็นคนนำแฟชั่นเกาหลีนะตอนนี้รู้สึกไง
ใช่ครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าแฟชั่นนำผมไปเยอะมากครับ
สังเกตนี่ด้านล่างครับนี่ขนหน้าแข้งฟูใช่ไหม
แหมพี่มัน
อะไรครับ
รุ่นเดียวกับพอสไงพี่ผมเพิ่งสังเกตครับ
ครับ
อันนี้คือเพื่อเผื่อสำหรับแปลงร่างเผื่อ
อ๋อเปล่าครับพอดีเจ้านายใส่ออกมาก่อนออกจากบ้านพอดีเจ้านายใส่ออกมาก่อนออกจากบ้าน ไม่ใช่ ถ้าออกไปผมก็ต้องควงแขนนัททิวแล้วก็พอสออกไปพร้อมกันเลยครับเชื่อว่าก็คงไม่ค่อยมีใครมองแล้วเท่าไหร่ครับโอเคไงก็ติดตามพวกเราด้วยครับนาย
ไทยซูเปอร์โมเดลครับผม
ค่ะพอถึงเวลาการประกวดเนี่ยนะคะบรรยากาศหลังเวทีเนี่ยวุ่นวายไม่ไม่น้อยเลยนะคะยิ่งใกล้เวลาจะประกาศผลเนี่ยความกดดันของผู้เข้าประกวดก็มากหัวใจเต้นแรงตึกตักตึกตักนะนี่ก็เตรียมกัน จนผู้เข้าประกวดคนหนึ่งเนี่ยนะคะเครียดเป็นลมเลย
เป็นลมเลย
เออทีมงานก็ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะ ต้องเบื้องต้นไงถ้าจะต้องปฐมพยาบาลหนักกว่านี้ต้อง admit แล้วว่างี้
ambulance มา
ambulance มาระหว่างที่ผู้เข้าประกวดเครียดนะคะแต่พระเอกทั้งสิบคนของเราจะไงตรงกันข้ามจะดีดดับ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 ทั้งเต้นทั้งร้องเฮฮากันสุดฤทธิ์ นี่คือหนุ่มพอชนะคะ นี่รับส่งกันอย่างบ้าคลั่ง โอ้โหอย่างอย่างกับศิลปินเกาหลี
โอ้โหหนุ่มวี
โอ้โหวีวียังไง
พี่วีอะไรอะตรงนั้นอะกระโปรงหลุด
แต่ถึงแม้จะเล่นกันหลังเวทีนะคะ แต่ว่าพอถึงเวลา หนุ่มๆก็เดินกันอย่างเต็มที่เลยสมชื่อแฟชั่นฮีโร่จริงๆ ความพิเศษของหนุ่มๆกับคันปากยังไม่หมดเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้มาดูกันต่อกับแฟชั่น ในแบบฉบับของคันปากดูซิว่า สิบ พระเอกของเราจะ create ลีลาในการ pose ขนาดไหนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บภาพแบบเต็มๆละเอียดละเอียดมาให้ดูอีกทีนึง
โอ้โห เท่ผิดกับเมื่อกี้เล่นอยู่ข้างหลังเลยอะ
ดูสิพอแบบ
โอ้แบบเดิน
จริงเดิน
ดาหน้าเป็นแบบนี้นี่เองอะดาหน้าหล่อๆกันเข้ามา
อย่างนี้ใช่ไหมที่ศัพท์คำว่าดาหน้า
ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาทุกคนด้วยครับ หล่อจริงๆเพราะคุณเอ้ย